สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะมาให้ชมรถบรรทุกนะคะ4ล้อนะคะ NLR นะคะ4ล้อ130แรงไม่ติดเวลานะคะก็ลูกค้านะคะได้มาทำการติดตั้งนะคะรถบรรทุกติดเครนนะคะ ที่อู่ต่อเครนของเรานะคะที่บริษัทสุรชัยเครนนะคะ ก็มาดูกันนะคะก็จะเป็นเครนนะคะตัวนี้จะเป็นเครน2ตัน 2.5 ตันนะคะก็คือ3ท่อน2ชักนะคะเป็นทาราโน่นะคะเป็นเก่านอกญี่ปุ่นนะคะตัวนี้นะคะทางอู่เราเนี่ยรับประกัน1ปีเลยนะคะตัวนี้นะคะการเว้นเครนของเราก็จะอยู่ที่60เซนถึง70เซนนะคะเว้นเครนกระบะแล้วตัวนี้นะคะกระบะปกติเนี่ย4ล้อ NLR 130แรงเนี่ยกระบะจะยาวที่3เมตร3เมตร20เราเว้นเครนประมาณ60เซน70เซนก็จะเหลือกระบะที่ประมาณสัก2เมตร30แต่ตัวเนี้ย มันจะดูกว้างมากเพราะลูกค้าขยายด้านข้างให้กว้างขึ้นนะคะแต่ความยาวเท่าเดิมนะคะเพราะแต่4ล้อเราสามารถที่จะขยายให้มันยาวกว่านี้ได้นะคะเพราะเราจดทะเบียนแบบว่า ถูกต้องตามกฎหมายนี่แหละนะคะ อย่างรุ่นนี้นะคะลูกค้าก็บรรทุกหนักนะคะก็มีการเสริมแหนบนะคะ เสริมแหนบหลังเนี่ย5แผ่นเลยแล้วก็เป็นตัวโช้คนะคะด้วยเพื่อบรรทุก4ตันได้นะคะเพราะว่าเวลาเราติดเครนไปแล้วเนี่ยการบรรทุกน้ำหนักเนี่ยมันต้องเยอะอยู่แล้วลูกค้าต้องใช้เยอะ ก็เลยต้องมีการบรรทุกน้ำหนักเยอะแล้วก็ต้องเสริมแหนบเข้าไปเพื่อให้มีการบรรทุกได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ยางนะคะตัวนี้ก็ยังเป็นยางปกติอยู่นะคะถ้าลูกค้าบรรทุกเยอะก็แนะนำให้เปลี่ยนยางจะดีนะคะจะให้ บรรทุกได้ประมาณ4ตันเลยนะคะ ดูกระบะนะคะเห็นไหมเราก็ตัวนี้เนาะ ดูเครนนะคะสวยมากถึงจะเป็นเก่ามือสองญี่ปุ่นนะคะแต่สภาพสวย 99% เลยนะคะสวยเราทาสี ให้เรียบร้อยนะคะสภาพดีมากนะคะราคาไม่แพงนะคะคุยกันได้ต่อรองกันได้นะคะ ก็อันนี้จะเป็น4ล้อ130แรงติดเครนนะคะ2ตันครึ่ง3ท่อน2ชักนะคะ โอเค ก็ ตัวนี้นะคะถ้าจดทะเบียนเนี่ยก็จะเป็นแบบไม่ติดเวลานะคะเป็นป้ายเขียว ไม่ติดเวลานะคะวิ่งได้24ชั่วโมงเลย นะคะ ก็จะเป็นประเภท คล้ายๆรถกระบะนะคะเป็นป้ายเขียวเลย นะคะ ก็ใบขับขี่นะคะลูกค้าก็สามารถใช้ใบขับขี่รถเก๋งก็ได้นะคะรถกระบะก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นรถบรรทุกประเภทที่2นะคะเพราะว่ามันใช้ด้วยกันได้นะคะถ้าลูกค้านะคะท่านใดสนใจที่จะติดตั้งเครนนะคะหรือ ซื้อรถพร้อมติดตั้งเครนเลยเบ็ดเสร็จที่เราที่เดียวนะคะ เราสามารถจัดให้ลูกค้าได้ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะเซ็นสัญญาถึงที่บ้านลูกค้าเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆนะคะ แล้วก็ไป ขายได้ทั่วประเทศเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศนะคะ พร้อมติดตั้งเครนจะมีทั้งเครนใหม่ เครนเก่านะคะ เก่านี่เก่านอกญี่ปุ่นนะคะ ก็คือสภาพสวย 99%นะคะรับประกัน 1 ปีเลยเหมือนเครนใหม่เลย แล้วก็เครนใหม่ก็จะเป็นพวกเครนยูนิคทาดาโน่นะคะ เราก็ติดตั้งให้นะคะ ทุกอย่างนะคะ เราทำให้ลูกค้าเลยเป็นเสร็จเลย พร้อมรถพร้อมเครนพร้อมกระบะเราทำให้หมดเลย ก็คือลูกค้าจ่ายเงินอย่างเดียว แล้วก็ได้รถไปทั้งคันเลยนะคะ จะให้เราจดทะเบียนให้ก็ได้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อตู่ได้นะคะ ทางเฟซทางไลน์นะคะ หรือเบอร์โทร 0935792523 หรือ 0962391916 นะคะ ที่ ID Line นะคะ TU ISUZU นะคะ หรือตู่ Isuzu นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ TU ISUZU นะคะ หรือว่าเข้าไปทางเฟซทางไลน์นะคะ มีหมดเลยนะคะ หรือพิมพ์คำว่าตู่จะขึ้นหมดเลยนะคะ จะเห็นเลยว่าตู่ขายเครนนะคะ พร้อมติดตั้งด้วย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อตู่ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเจอ6ล้อติดเครน10ล้อติดเครนนะคะ แล้วมาเจอกันเนาะ ถ้าลูกค้าอยากชมต่อไปก็กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ติดตามเพจแล้วก็ YouTube ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจจะมีทาง TikTok ด้วย แล้วก็มีทาง Instagram นะคะ เดี๋ยวเราลงแล้วก็ใน Google เราจะมีทุกอย่างเนาะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อตู่ได้ แล้วก็รับชมตามช่องต่างๆของเราได้นะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ